AMAZON บริษัทที่เริ่มจากการขายหนังสือออนไลน์ในโรงรถ วันนี้กลายเป็นยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีระดับโลก ที่มีรายได้เกิน 6,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี แล้วคุณรู้ไหมว่า AMAZON ไม่ได้ขายของออนไลน์อย่างเดียว แต่มีธุรกิจอีกมากมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จระดับโลกนี้ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักธุรกิจทั้งหมดของ AMAZON รายได้ของแต่ละส่วน และทิศทางใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกในปี 2025 AMAZON ไม่ได้เป็นแค่แพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ แต่กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจที่มีความหลากหลายที่สุดแห่งหนึ่งในโลก วันนี้เรามาดูกันว่าพวกเขามีธุรกิจอะไรบ้าง 1. ร้านค้าออนไลน์ นี่คือธุรกิจหลักของ AMAZON ที่หลายคนรู้จัก ขายสินค้าต่างๆ บนเว็บไซต์ของ AMAZON เอง ทั้งสินค้าแบรนด์ตัวเอง และจากผู้ผลิตรายอื่นด้วย 2. บริการผู้ขายภายนอก AMAZON ให้ผู้ขายรายย่อยมาขายของบนแพลตฟอร์มของตัวเอง แล้วยังให้บริการเก็บ แพ็ค และส่งสินค้าให้แบบครบวงจร 3. Amazon Web Service หรือ AWS หัวใจของการทำเงินของ AWS คือธุรกิจคลาวด์ที่ให้บริการกับบริษัทต่างๆ ทั่วโลก ทั้ง Netflix NASA ธนาคาร และหน่วยงานรัฐบาล กำไรจาก AWS หนุนให้ AMAZON ขยายธุรกิจได้ทั่วโลก 4. บริการสมาชิก Amazon Prime เป็นการจ่ายรายเดือนเพื่อดูหนัง ฟังเพลง และบริการส่งของฟรี Prime มีสมาชิกมากกว่า 200 ล้านคนทั่วโลก 5. ธุรกิจโฆษณา รู้ไหมว่าคนค้นหาสินค้าบน AMAZON มากกว่า Google แล้ว AMAZON เลยใช้ข้อมูลลูกค้าให้ผู้ขายซื้อโฆษณาแบบ Target Ad 6. ร้านค้าจริง Amazon Go คือร้านค้าที่เดินเข้าไปหยิบของแล้วเดินออกมาได้เลยโดยไม่ต้องจ่ายเงินหน้าร้าน AMAZON ยังมีธุรกิจอื่นๆ เช่นโครงการดาวเทียมไคเปอร์ และบริการขนส่งอื่นๆ อีกมากมาย ในปี 2024 ที่ผ่านมา AMAZON ทำรายได้รวมทั้งหมด 138 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 11% จากปีก่อนหน้า ธุรกิจร้านค้าออนไลน์ทำรายได้ไป 247 พันล้าน คิดเป็น 38.7% ของรายได้ทั้งหมด บริการผู้ขายภายนอกทำรายได้ไป 156 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 24.5% ของรายได้ทั้งหมด Amazon Web Service ทำรายได้ไป 107 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 16.9% ของรายได้ทั้งหมด ธุรกิจโฆษณาทำรายได้ไป 56 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 8.8% ของรายได้ทั้งหมด บริการสมาชิกหรือ Amazon Prime ทำรายได้ไป 44 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 7% ของรายได้ทั้งหมด ร้านค้าจริงทำรายได้ไป 21 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 3.3% ของรายได้ทั้งหมด และอื่นๆ อีก 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เห็นได้ชัดว่า Amazon Web Service และโฆษณาคือธุรกิจที่ทำเงินได้มหาศาล แม้จะไม่ใช่หน้าบ้านที่ลูกค้าส่วนใหญ่เห็น และที่สำคัญธุรกิจหลักของ Amazon โตหมด ไม่มีอันไหนลดลงเลยในปีนี้ แนวโน้มและอนาคตของ Amazon ในปี 2025 ในปี 2025 นี้ Amazon ไม่ได้แค่ขายของ แต่กำลังสร้างอนาคตของโลกเทคโนโลยี AI คือกลยุทธ์หลัก Amazon กำลังลงทุนใน AI แบบเต็มสูบ สร้าง Alexa รุ่นใหม่ คือ Alexa Plus ที่ทำได้มากกว่ารุ่นเดิม สามารถสั่งจองร้านอาหารได้ เรียกรถได้ และยังส่งข้อความได้อีก Amazon ใช้ AI มาวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อปรับโฆษณาให้แม่นยำขึ้น สร้าง Generative AI ให้ภาคธุรกิจใช้งานผ่าน AWS Project Greenland Amazon ประสบปัญหาการขาด GPU เหมือนบริษัทอื่น เลยสร้างระบบชื่อ Greenland สำหรับการจัดสรร GPU อย่างชาญฉลาดในองค์กร การขยายตลาดใหม่ Amazon กำลังเปิด Marketplace ใหม่ในไอซ์แลนด์ ทำให้ Amazon มีตลาดทั้งหมด 22 ประเทศทั่วโลก ช่วยให้ผู้ขายรายย่อยสามารถขายของในระดับโลกง่ายขึ้น โปรเจกต์ไคเปอร์ ดาวเทียมอินเทอร์เน็ต Amazon ลงทุน 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกับโปรเจกต์ไคเปอร์ ปล่อยดาวเทียมเองให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทั่วโลก แข่งกับ Starlink ของอีลอน มัสก์ Amazon Ads ขุมทองใหม่ โฆษณาบน Amazon โตกว่า 18% ต่อปี กำไรสูงกว่าธุรกิจขายของ เพราะใช้ข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้าจริง ยิงโฆษณาได้แบบเฉียบคม ผู้ขายพร้อมจ่าย ลูกค้าไม่รู้ตัว ความยั่งยืน AMAZON ผลักดันสินค้าที่ได้รับการรับรองว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการ Climate Pledge Friendly ผู้ขายที่ใส่ใจโลกได้พื้นที่พิเศษ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมได้ง่ายขึ้น สำหรับนักลงทุน AMAZON ยังคงเป็นหุ้นเติบโตที่น่าสนใจ AWS ยังโตและมีมาร์จิ้นที่สูง AI และโฆษณาเพิ่มมูลค่าในระยะยาว ธุรกิจใหม่อย่างโปรเจกต์ไคเปอร์มีศักยภาพทำรายได้ระดับพันล้านในอนาคต AMAZON ยังควบคุมต้นทุนเก่ง และกำไรพุ่งขึ้นต่อเนื่อง หุ้น AMAZON ตั้งแต่เข้าตลาดในปี 1997 จนถึงปัจจุบันเติบโตอย่างมหาศาล ผ่านทั้งช่วงรุ่งเรืองและวิกฤตมากมาย ยุคเริ่มต้น AMAZON IPO ในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 1997 ที่ราคา 18 ดอลลาร์ต่อหุ้น หุ้นพุ่งกว่า 2,000% ภายใน 2 ปี เพราะกระแส .com ไปแตะจุดสูงสุดราว 107 ดอลลาร์ต่อหุ้นในช่วงปลายปี 1999 แต่เมื่อฟองสบู่ .com แตก หุ้นร่วงกว่า 90% ในปี 2000 ถึง 2001 ยุคฟื้นตัวและเริ่มวางรากฐาน ในช่วงปี 2001 ถึง 2009 AMAZON รอดตายจากวิกฤต .com เริ่มขยายธุรกิจจากการขายหนังสือสู่การเป็นทุกอย่างทางออนไลน์ ในปี 2006 เปิดตัว Amazon Web Service ซึ่งภายหลังกลายเป็นแหล่งทำกำไรหลัก หุ้นเริ่มกลับมาเติบโตแบบช้าแต่มั่นคง ยุคเติบโตแบบก้าวกระโดด ในปี 2010 ถึง 2019 รายได้เติบโตต่อเนื่องทุกปี พร้อมกับความสำเร็จของ Amazon Web Service และ Prime นักลงทุนเริ่มให้ค่าพรีเมียมกับ AMAZON ในฐานะบริษัทเทคโนโลยีเต็มตัว ราคาหุ้นพุ่งจาก 135 ดอลลาร์ต่อหุ้น กลายเป็น 1,875 ดอลลาร์ต่อหุ้น รีเทิร์น 10 ปีกว่า 1,200% หรือประมาณ 30% ต่อปี ช่วงยุคโควิดและอีคอมเมิร์ซ ในช่วงปี 2020 ถึง 2021 โควิดทำให้ผู้คนช้อปปิ้งออนไลน์และใช้คลาวด์มากขึ้น ทำให้หุ้นพุ่งแรงจาก 1,875 ดอลลาร์ต่อหุ้นในช่วงต้นปี 2020 ขึ้นไปถึง 3,773 ดอลลาร์ต่อหุ้นในช่วง 2021 มูลค่าตลาดทะลุ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ เป็นช่วงที่ AMAZON ได้รับการมองว่าไม่มีวันล้ม ยุคปรับฐาน เศรษฐกิจชะลอตัว ในช่วงปี 2022 ถึง 2023 ตลาดหันมามองเรื่องต้นทุน เงินเฟ้อ และดอกเบี้ย AWS โตช้าลง หุ้นปรับฐานหนักกว่า 50% ในปี 2022 AMAZON ประกาศแตกหุ้นเป็น 20 ต่อ 1 หุ้น ทำให้ราคาถูกลดลง แต่ไม่ได้เปลี่ยนมูลค่าที่แท้จริง ยุคฟื้นกลับมาอีกครั้ง ในปี 2024 ถึง 2025 นี้ AMAZON ฟื้นกลับมาจากการปรับโครงสร้าง AI และ AWS กลายเป็นตัวขับเคลื่อนใหม่ ธุรกิจโฆษณาโตเร็วมาก และโปรเจกต์ไคเปอร์กำลังเป็นอนาคต ราคาหุ้นพุ่งจาก 84 ดอลลาร์ต่อหุ้นในช่วงต้นปี 2023 มาสู่ 173 ดอลลาร์ต่อหุ้นในปี 2025 นักวิเคราะห์เริ่มกลับมามองว่า AMAZON อาจจะเป็นหุ้นเติบโตระลอกใหม่ สรุปหุ้น AMAZON ตั้งแต่ปี 1997 จนถึงปัจจุบัน ราคาหุ้นเติบโตจาก 18 ดอลลาร์ต่อหุ้น ถึง 173 ดอลลาร์ต่อหุ้น ราคานี้เป็นราคาหลังจากแตกหุ้นแล้ว ถ้าลงทุนในหุ้นนี้ประมาณ 1,000 ดอลลาร์ตอน IPO วันนี้จะมีมูลค่ามากกว่า 1.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ AMAZON ผ่านวิกฤตมาหลายครั้ง แต่ยังรักษานวัตกรรม และขยายโมเดลธุรกิจได้ต่อเนื่อง จากร้านขายหนังสือเล็กๆ สู่บริษัทเทคโนโลยีระดับโลก AMAZON เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนมานับไม่ถ้วน และในปี 2025 นี้ พวกเขากำลังจะเปลี่ยนอนาคตอีกครั้งด้วย AI ดาวเทียม และโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ